Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองพันยี่สิบสอง คันนี้คุณผู้ชม สี่ ประตูตัวสูง ราคาดีมาก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบสอง ใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้ได้รถกระบะ สี่ ประตูตัวสูงในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ผมว่าคุ้มเลยนะฮะ เรื่องของความปลอดภัยโครงสร้างตัวรถต่างๆ นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลง detail ในคลิปนี้ให้ละเอียดยิบๆเลย พาชมทุกจุดทุกซอกทุกมุม เหมือนให้คุณพี่ได้มาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเลย ใครหาอยู่ใครกำลังอยากจะซื้อรถกระบะตัวสูงนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบครับ อย่าพลาด สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมพบกับผมต้าเพชรยนต์อีกเช่นเคยคุณผู้ชมที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะวันนี้นะมีรถกระบะมาให้คุณผู้ชมชมกันอีกแล้วนะรถกระบะสี่ประตูแล้วบอกว่าคันนี้นะราคาโคตรถูกนะถูกมากๆนะบอกเลยดีกว่านะคุณผู้ชม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาฟังไม่ผิดคุณผู้ชม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถกระบะสี่ประตูตัวสูงแบบนี้เลยนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Hi-Racer นะครับผมตัวนี้ราคาดีคุณผู้ชม รถปี สองพันสิบสอง นะครับได้เป็นสีดำแบบนี้เลยตัวสูงสวยๆนะครับใครหาอยู่คุณผู้ชมมาจัดได้เลยนะครับมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับเช็คช่วงล่างเช็ค ยางแบตเตอรี่ต่างๆให้ใหม่หมดเลยนะครับ และเราเก็บงานให้ละเอียดต้องบอกว่านี่คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรนะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ได้แก้ไขอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าเขาก็กำลังปรับปรับสภาพกันอยู่นะแต่ว่าผมขอเขามาถ่ายก่อนนะครับอยากให้ผู้ชมได้ชมกันนะกลัวว่าถ้าเกิดว่าปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีลูกค้าหน้าร้านมา เอาไปก่อนนะเลยเอามารีวิวให้คุณผู้ชมชมกันก่อนนะมาเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะคันนี้นะฮะไฟหน้าเป็นฮาโลเจนหน้าใหญ่ๆใสๆแบบนี้นะใหม่ๆใสๆหน้าไฟหน้าใหญ่มากๆคุณผู้ชมนะครับ หน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยกระจังหน้านะครับสีดำนะครับกระจังหน้าสีดำตัดกับสีโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยทะเบียนสวยนะสามสองสี่สาม สวยๆเลยคุณผู้ชม มาเดี๋ยวพาไปดูต่อไปนะครับในส่วนของล้อนะคุณผู้ชมได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ใหม่ๆอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะยางกู๊ดเยียร์เนี่ย เปลี่ยนให้ใหม่ดอกเหลือๆเลยคุณผู้ชมยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ล้อแม็กเดิมๆของ Mazda ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว นะครับสเปคยาง สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับ อาร์ สิบเจ็ด สองหกห้า แล้วก็ทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะช่วงล่างสวยๆเลยคุณผู้ชมนะช่วงล่างยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆคุณผู้ชมซุ้มล้อด้านในต่างๆสปอยล์เป็นอาร์คนะครับ รอยต่อต่างๆ อยู่เหมือนเดิมจากโรงงานเลยนะครับโป่งซุ้มล้อชัดเจนเงาๆสวยๆแบบนี้คมๆสวยๆเลยคุณผู้ชมไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีรอยรักยิ้มใดๆนะครับสภาพดีมากๆคันนี้ กระจกเป็นโครเมียมนะกระจกมองข้างเป็นโครเมียม กระจกด้านหน้านะคุณผู้ชม ของเดิมๆนะครับ สวยๆเลยคุณผู้ชมนะฮะใครหาอยู่คุณผู้ชมมาจัดได้เลยนะครับรถสี่ประตูแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน คันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าตึงๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม ด้านในเราเก็บงานให้ใหม่ละเอียดแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย มีการถอดเบาะออกไปทำสปาต่างๆนะฮะสปาให้ใหม่ดูดฝุ่นเก็บงานนะครับ ละเอียดแน่นอนนะครับ เหมือนได้รถใหม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมแกะยางให้ดูสปอร์ตเป็นอาร์คแบบนี้นะฮะดูโครงสร้างตัวรถเป็นหลักนะ การดูรถมือสองผมบอกเลยนะครับ เรื่องสภาพเรื่องความสวยงามมันแก้ไขกันได้เนาะแต่โครงสร้างตัวรถเนี่ย ถ้ามันเสียแล้วคือมันเสียเลยนะฮะเช่นถ้าชนหนักมาก็ต้องทำต้องกลับสีต้องตัดต่อตัวรถต่างๆนะครับนะอันนั้นคือเรื่องโครงสร้างความปลอดภัยมันก็จะน้อยลงนะ แต่ของเรานะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ รับประกันโครงสร้างตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อตัวรถกับสีกอไม่นะครับ ถ้าตรวจเจอเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวนนะครับ ไม่เยอะเราบอกไม่เยอะตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะฮะขายรถ มือสองเกรด A นะผู้ชม ตะเข็บสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆ กระดูกงกระดูกงูอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับคีบ robot เดิมๆยังอยู่แบบนี้เลย นี่คือสภาพเดิมๆไม่เคยตัดต่อตัวรถแน่นอนนะครับ ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายปลอดภัยครับ ไม่เคยโดนมาแน่นอนแบบนี้นะครับ ประตูนะเสาบีไม่มีรอยขันไขรอยขยับนะฮะน็อตที่เสาบี นี่ไม่มีรอยขันไขขยับใดๆเลยนะครับ สวยงามนะคุณผู้ชม สภาพดีนะ ผมบอกเลย นี่ด้านหลังเห็นไหมเขาเบาะออกไปแล้วนะ เขาเบาะออกไปปรับสภาพนะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เบาะทุกคุณผู้ชมนะ เอาเบาะออกไปปรับสภาพเอาไปเก็บงานนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะดูดฝุ่น เก็บงานตรงนี้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ช่องเก็บพวกอุปกรณ์เนาะเนี่ยแม่ลงแม่แรงต่างๆ มีมาให้หมดนะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนยางฉุกเฉินนะครับ มีมาให้หมด ด้านหลังมี power outlet หนึ่งจุดนะครับนะชาร์จด้านหลังได้ มาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของยางกันต่อนะ ในส่วนของ Sport Med Arc เนาะ แกะยางให้ดู Sport Med Arc แบบนี้เลยนะครับ body ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้ นะครับ ตะเข็บเดิมๆนะ สปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะ เป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ไม่ถูกกลบด้วยสีโป๊ะนะ แสดงว่าไม่เคยทำสีมาแน่นอนแบบนี้นะครับ สภาพดีมากคุณผู้ชมนะ โครงสร้างตัวรถดีมากๆ เม็ดอาร์คเรียงเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ body ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้คุณผู้ชมสภาพเดิมๆนะครับคีบ robot อยู่ตรงนี้นะฮะมีรอยคีบ robot แบบนี้แปลว่า ยังไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับ ทำไมถึงมีรอยคีบ robot แล้วแปลว่าไม่เคยทำสีนะครับ ผมอธิบายแบบนี้คุณผู้ชม ตัว body ของรถเนี่ยเขาจะออกมาเป็นโครงนะ ยังไม่มีประตูนะ มีแค่ตัวโครงรถ body รถเฉยๆนะฮะเขาจะเอา robot ปากกามาจับ ตรงจุดที่ผมบอกนะฮะสองด้าน และเขาก็จะจุ่มลงไปในถังสีเลยนะครับการจุ่มสีนะครับ มันจะไม่เหมือนการพ่นสีนะ คันที่ทำสีมาเนี่ยมันจะมองง่ายนะคุณผู้ชมมันจะมองออกสีมันจะไม่ค่อยเหมือนสีแบบจุ่มแบบเดิมจากโรงงานนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปคุณผู้ชมนะ ไฟทงไฟท้ายนะอันนี้เป็นรอยแตกลายงานนิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้ละเอียดแน่นอนนะครับใหม่แน่นอน บี ที ห้าสิบ Pro นะครับคันนี้ติดกล้องหลังมาให้แล้วนะมีกล้องถอยกล้องหลังนะครับ นี่เจ้าของเดิมติดมาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของกระบะกันบ้างนะครับ กระบะด้านหลังอันนี้ไม่ใช่สกูตเตอร์เขาแถมนะคุณผู้ชมนะน่าจะเป็นของพนักงานเอามาไว้นะแม็กไลเนอร์นะคุณผู้ชมใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ กระบะนะครับไม่มีรอยฉีกรอยปะรอยผุนะฮะ ไม่มีรอยเชื่อมต่างๆนะนี่คือกระบะไม่เคยโดนมาแน่นอนแบบนี้นะครับ นะไม่มีรอยปะรอยเชื่อมแบบนี้กระบะไม่เคยโดนมานะไม่มีรอยปะรอยเชื่อมรอยแตก นะครับ แบบนี้สภาพดีครับ ผมพาดูแบบพาดูเหมือนพี่มาดูด้วยตัวเองเลยนะครับไฟทงไฟท้ายนะฝั่งนี้ไม่มีรอยเบียดรอยขูดรอยแตกนะครับสวยงามนะคุณผู้ชมสภาพดีมากเจ้าของดูแลดีมากเดี๋ยวไปดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะฮะคันนี้ช่วงล่างได้ล้ออะไรมาหนึ่งล้อแล้วก็ เอ่อแหนบเป็นแบบห้าแผ่นนะครับแหนบเป็นแบบห้าชั้นสวยๆเลยคุณผู้ชมนะครับสภาพดี นะไม่มี ไม่มีรอยตัดต่อนะครับนะสภาพดีๆสวยๆแบบนี้เลยใครหาอยู่นะมาจัดได้เลยนะครับ ได้รถกระบะสี่ประตูตัวสูงนะราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโทรเบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมแกะยางข้างนี้ให้ดูนะด้านหน้าฝั่งซ้ายด้านหลังฝั่งซ้ายปลอดภัยนะคุณผู้ชมไม่มีการตัดต่อตัวรถปรับแก้โครงสร้างตัวรถนะฮะ สปอตเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้นะครับ คีบ robot ยังอยู่แบบนี้แสดงว่าคันนี้ไม่เคยปรับแก้โครงสร้างมาแน่นอนนะครับไม่เคยตัดต่อตัวรถนะครับ บริษัทเรารับประกันโครงสร้างตัวรถอยู่แล้วเนาะอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเลยนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเลยนะไม่มีการตัดต่อโครงสร้างตัวรถต่างๆนะภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปนะครับประตูด้านหน้ากันบ้างขอบยางตรงนี้จะเป็นรอยนะ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะเนี่ยฉีกๆขาดๆแบบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะครับเก็บงานให้ใหม่ละเอียดแน่นอนนะครับผมมาดูโครงสร้างตัวรถนะประตูสุดท้ายแล้วนะครับ นะแล้วที่เหลือเราจะไปดูในเรื่องของกระโปรงหน้ากันบ้างนะฮะว่าโดนมาหรือเปล่าด้านหน้านะฮะด้านข้างเนี่ยสปอยเมนอาร์คเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนี่คือไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับสี่ข้างนะ ประตูทั้งสี่บานเดิมๆสนิทแบบนี้เลยนะคีบ robot ยังอยู่แบบนี้แสดงว่าไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับ หัวน็อตนะครับเสาบีไม่มีรอยขันไขรอยขยับใดๆเลยนะฮะสวยๆแบบนี้แผ่นเพจเขาจะอยู่ตรงนี้นะไม่เหมือนพวกโตโยต้านะครับแผ่นเพจรถกระบะจะอยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับ สวยงามนะคุณผู้ชมสภาพดีเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาพาฟังเสียงเครื่องนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเลย ชึ่งเดียวติดเลยนะ เครื่องยังฟิตๆนะครับ รถปี สิบสอง แต่ไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นโลนะฮะ ราคานะคุณผู้ชม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ผมว่าสมเหตุสมผลนะ ไม่เรียกว่าสมเหตุสมผล เรียกว่าถูกเลยแหละนะ คุ้มค่าเลยแหละนะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ กับไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ สวยงามนะ คันนี้ติดกล้องมาให้เพิ่มนะคุณผู้ชม กล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับ เวลาถอยเขาก็จะมีภาพแสดงขึ้นมานะ ถ้าเวลาเข้าเกียร์ถอย นี่ก็จะมีภาพขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม ฟังชงฟังก์ชันต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะ ปุ่มต่างๆ ตัวนี้นะครับ แอร์เป็นแบบ manual เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ manual หก speed นะครับ มี power outlet หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ สวยงามนะคุณผู้ชมโดยรวมๆแล้วนะครับ มาเดี๋ยวไปดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างนะครับ ไปดูในส่วนของฝากระโปรงคันนี้ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ในส่วนของห้องเครื่องของเขานะฮะ ดูขุมพลังกันนะครับ คันนี้ สองจุดสอง นะ สองจุดสอง ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ โอเค อ่า คันนี้เครื่องใหม่ๆสวยๆเลยคุณผู้ชมนะ ดูแลดีมากๆนะครับ ดูแลดีมากๆคันนี้ ใครหาอยู่คุณผู้ชมมาจัดได้เลยเห็นนะ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของโครงสร้างตัวรถต่อนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีรอยขันไขรอยขยับนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผม แก้มด้านข้างฝั่งซ้าย หัวน็อตไม่มีรอยขันไขขยับเหมือนกันนะครับ แสดงว่าแก้มด้านข้างไม่เคยโดนมา ฝากระโปรงไม่เคยถอดก็แปลว่าไม่เคยโดนมาแน่นอนแบบนี้นะครับ น็อตคันนะน็อตคันหม้อน้ำนะครับ เดิมๆ ไม่มีรอยขันไขขยับ แสดงว่าไม่เคยโดนด้านหน้ามาเช่นกันนะครับ ใครหาอยู่มาจัดได้เลยคุณผู้ชม ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสวยๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างดีๆ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้จากโรงงานนะครับ หัวน็อตต่างๆเดิมๆหมดไม่มีรอยขันไขรอยขยับนะครับ สติกเกอร์สติกเกอร์เตือนนะต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะคุณผู้ชม สติกเกอร์สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบๆแบบนี้ ฝากระโปรงเดิมๆนะ เดี๋ยวผมจิกให้ดู นี่คือการดูรถมือสองนะ ต้องไปจิก จิกดูอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรอยเล็บแบบนี้คือฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะดูกันก็คือซีลนะครับ ซีลตรงนี้นะ ถ้าถูกแกะออกไปแล้วเป็นสีใหม่ แสดงว่าเคยโดนมาแน่นอนนะฮะ ฝากระโปรงด้านในจะเป็นสีด้าน ด้านนอกจะเป็นสีเงานะ ถ้าเกิดเป็นสีเดียวกันหมดเลย แสดงว่าเคยทำสีมานะ สปอยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ ป้ายต่างๆอยู่ครบๆนะฮะ ฉนวนกันความร้อนมีมานะฮะ แบตเตอรี่เช็ค ซี ซี แบตเตอรี่ให้นะครับผม ถ้าเกิดแบต ซี ซี ไม่ถึงนะ หรือว่าปีเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่คุณผู้ชม ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ รับประกันแบตเตอรี่ให้สามเดือน มีประกันกับเพชรยนต์ให้ หนึ่งอ่าสามสิบวันนะครับ หรือหนึ่งเดือนนั่นเอง ถ้ารถมีปัญหานะครับภายใน สามสิบ วันเข้ามาหาเพชรยนต์ แก้ให้ฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น โล มีปัญหาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะฮะใครที่ มีปัญหาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะมีรถมีปัญหาอยู่ต่างจังหวัด รถยางแตกนะหรือว่าอะไรต่างๆเนาะปัญหาฉุกเฉินนะครับเรามีประกันฉุกเฉินให้รถสไลด์ให้หนึ่งปีนะครับ รอโทรเรียกรถสไลด์ได้เลยนะครับรถมีปัญหานะนั่งรออยู่ในรถนะไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับไม่ต้องออกไปตามหาอู่หารถสไลด์เข้ามาเรียกนะเข้ามารับนะ โทรเบอร์ที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้หนึ่งปีนะครับเช็คก่อนจะปล่อยนะก่อนจะปล่อยรถให้ลูกค้าเราเช็คเรื่องของแบตเตอรี่ช่วงล่างยางต่างๆนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคุณผู้ชมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเรามีบริการไทยพัฒนะมาดูแลในส่วนของตรงนี้ให้นะคุณผู้ชม มาตรฐานแน่นอนนะครับ ใครที่หาอยู่คุณผู้ชมมาจัดได้เลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท บี ที ห้าสิบ Pro ราคาดีมากๆคุณผู้ชมถูกมากๆเลยนะ ประมาณนี้นะรถกระบะคันนี้นะครับสี่ประตูตัวสูงใครหาอยู่นะมาเลยนะครับผมเบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับใครไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนะบริษัทเพชรยนต์ โทรไลน์มาได้เลยวิดีโอคอลมานะครับอยากดูจุดนู้นจุดนี้เป็นพิเศษนะครับได้เลยเดี๋ยวต้าพาชมพาดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆฝากติดตามช่องกระบะมือสองเกรด A นะครับต้ารถกระบะเกรด A ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรถกระบะเข้ามาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ